โอเคครับ สวัสดีครับผม ก็คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนเพื่อนๆนะครับ ใช้ระบบบางอย่างที่จะเข้าวันที่ 17 นี้นะครับ จริงๆวันที่ 17 นี้เราจะอัพหลายอย่างมาก แต่ว่าบางอันที่เราคิดว่าเราต้องสอน เราจะทำคลิปสอนแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึง 2 ระบบนะครับ ที่จะเข้าวันที่ 17 ก็คือระบบตั้งร้านขายนะครับ กับ การใส่สวมใส่ไอเทมที่ทุกคนกำลังฟาร์มอยู่ตอนนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาตั้งร้านขายกันก่อนดีกว่านะครับผมอ่ะถ้าทุกคนเข้ามาในพื้นที่โซนตรงนี้นะครับ จะมีข้อความตรงกลางจอล่างขึ้นมานะครับ ก็คือให้กด home นะครับสำหรับการตั้งร้านค้า ตรงไหนก็ได้ครับที่คุณเห็นนะครับ คุณสามารถกด home ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามากด home กันดูนะครับ ตั้งร้านค้ากด home ปุ๊บ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ทางซ้ายคือของในกระเป๋าเรานะครับ ทางขวาคือร้านค้าของเราที่เราจะใส่สินค้าลงไปนะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างนะครับ เราใส่ อันนี้ลงไปแล้วกันนะครับมันก็จะถามว่าคุณจะ เท่าไหร่นะครับจำนวนเท่าไหร่อ่ะเราใส่ไป1นะครับ แล้วก็ โปรดระบุราคาแล้วก็ใส่ไป100นะครับอ่ะยืนยัน ทีนี้ ข้อความตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ อยากให้ทุกคนให้อ่านให้ดีก่อนนะครับ ก่อนจะกดยืนยันนะครับ ก็คือมันก็จะเป็นการทวนว่าคุณจะขายสินค้าอันนี้ จำนวนเท่านี้ราคาเท่านี้ และตัวหนังสือสีแดงนะครับ ก็คือทุกการขายสินค้านะครับ จะหักภาษี 10% นะครับ แล้วระบบจะคำนวณเงินที่คุณควรจะได้มาให้เบ็ดเสร็จเลยนะครับ ว่าต่อชิ้นคือ คุณขาย100แต่คุณจะได้90ซิกเกิลนะครับถ้าคุณโอเคแล้วคุณกดยืนยันครับปุ๊บสินค้าก็จะมาอยู่ทางขวามือก็คืออันเนี้ยจะเป็นภาพที่คนเขาจะเห็นแล้ว ทีนี้คุณสามารถตั้งร้านตั้งชื่อราคา <laughs> ตั้งชื่อร้านได้นะครับด้วยการกดตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับ กดปุ๊บคลิกซ้ายนะครับ ก็ กรอกชื่อร้านได้เลยครับ ได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับผมได้หมดเลย นะครับ นี่กดยืนยัน การเลือกสินค้าตั้งร้านนะครับ คุณสามารถคลิกซ้ายนะครับ แล้วก็ใส่จำนวนใส่ราคาได้เลยนะครับผมนี่คือการตั้งร้านนะครับ หลังจากตั้งเสร็จคุณอาจจะกด escape ออกมาก็ได้นะครับ เพื่อดูบรรยากาศความชัดเจนนะครับ หรือคุณจะกดเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้ให้ดูซ้ายจอครับ มุมซ้ายบนจอจะมีบอกว่ากดตัว G เพื่อเปิดร้านอีกครั้งนะครับ หรือกด escape ปิดไปนะครับ หรือคุณจะเก็บร้านเลยก็กดตัว Z นะครับร้านก็จะถูกปิดไปอย่างนี้นะครับ ทีนี้ เรามาดูวิธีการซื้อสินค้ากันบ้างนะครับ สังเกตนะครับว่า เราเนี่ยจะยังไม่เห็นชื่อร้านทันทีนะครับ เพราะว่า เพื่อการกรณีที่มีคนตั้งร้านเยอะๆจะได้ไม่เกิดอาการแหลกนะครับ เราเลยจะให้เห็นในระยะที่ค่อยๆเดินเข้าไปแล้วจะเห็น แล้วก็สังเกตนะครับพอเราหันหลังให้ปุ๊บ สายตาเราไม่เห็นปุ๊บก็จะไม่เห็นชื่อร้านทันทีนะครับ หันไปปุ๊บ ชื่อร้านปรากฏนะครับ วิธีการที่เราจะเข้าไปดูสินค้าก็เข้าไปใกล้ๆนะครับ แล้วมุมซ้ายจะขึ้นคำว่า Open Shop เห็นไหมครับเดี๋ยวเดินออกมาปุ๊บเดินเข้าไปขึ้น Open Shop ซ้ายมุมบนนะครับ ดูยากนิดนึงนะ โอเคครับ กด E เพื่อ Open เราก็จะเห็นสินค้า ที่ปรากฏทางขวานะครับ เราก็สามารถที่จะกดดู detail ได้นะครับ โดยเอาเมาส์แค่ไปสัมผัส ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณจะซื้อของสวมใส่ต่างๆ ซึ่งของสวมใส่เนี่ยมันจะมี status สุ่มอย่างที่ทุกคนรู้ใช่ไหมครับ เพราะนั้นเราจะซื้อเนี่ยเราต้องดู status ด้วยว่า status นั้นเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ต้องบอกก่อน status ที่คุณเห็นเนี่ยมันคือเราเซตนะ เราเซตค่าไว้เฉยมันเลยดูบวก over หน่อย แต่ในความเป็นจริงมันจะไม่บวกเวอร์ขนาดนี้นะครับ อ่ะเรามาดูนะครับ เราจิ้มไปที่ชิ้นนี้นะครับ มันก็จะบอกว่า mana สูงสุดบวก 50% แล้วก็ลบพลังโจมตี 50% นะครับ มาดูชิ้นที่ 2 เห็นไหมครับ ก็จะบอกว่าลดระยะเวลาฟื้นฟู mana 50% เพิ่มการฟื้นฟู mana อีก 50% อันนี้ก็จะบอกว่าเพิ่มเลือด 50% 50% โจมตีดูดเลือดลด 50% โจมตีดูดเลือด ทีนี้เดี๋ยวเราจะมา ไปดูระบบที่ 2 ต่อเกี่ยวกับของสวมใส่ครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาช้อปปิ้งกัน เดี๋ยวเรามาดูนะ ตอนนี้ในตัวผมไม่มีเลยเลย โล่งๆ เห็นไหมครับ โล่งๆ เดี๋ยวเรามาช้อปปิ้งกันครับ เราเลือกช้อปปิ้งแล้ว เราเอาลดระยะเวลาฟื้นฟู mana แล้วกัน ซื้อมา 1 ชิ้นครับ โอเค ยืนยันปึ้งเรียบร้อย สินค้าหายไป นะครับ แล้วก็เราเอา เหมาแม่งหมดอะ จะได้ให้ดูค่าด้วยนะครับ เหมาเลย โอเค อ่ะ ทีนี้เรามาดูกระเป๋าครับ นี่ถุงมือมาเลย 3 อัน ทีนี้วิธีใช้ครับ วิธีใช้ทำยังไงครับ กด F4 ครับ ปึ้ม จะขึ้นแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวผมจะใส่ผิดช่องให้ดู อันนี้คือมือขวานะครับ เดี๋ยวเราลองไปใส่ช่องที่ไม่ใช่ดูนะครับ ปุ๊บ ใส่ไม่ได้ ปุ๊บ ใส่ไม่ได้ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาใส่ช่องที่ถูกต้อง เรามาดูจากเลือดสูงสุดก่อนครับ ให้ดูทางซ้ายล่างครับ หลอดเลือดคือ100/100 เดี๋ยวเราลองใส่ช่องที่ถูกต้องดูครับ เห็นไหมครับ เลือดเด้งขึ้นมา 50% ตามสรรพคุณของมันนะครับผม พลังโจมตีดูดเลือดจะหายไป 50% ซึ่งถ้าตัวคุณไม่ได้ โจมตีดูดเลือดอยู่แล้วก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาลองดูอันนี้กัน ปกติการที่เรานั่ง เนี่ย เราจะใช้เวลา 10 วิในการฟื้นฟูมานาใช่ไหมครับ อันนี้ ปกติมานามันเด้งเท่าไหร่ ตอนนี้ผมมีอยู่ 610 มานาเด้งขึ้นมา 100 เลยนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูว่าของสวมใส่เนี่ยมันจะใช้ได้จริงไหม ระยะเวลาฟื้นฟูมานาลด แสดงว่า ต้องแค่ 5 วิป่ะ อ่ะ เราลองมาดูกัน เห็นไหมครับ cooldown ขึ้นเร็วเลย ต้องบอกก่อนว่าสรรพคุณของ พอก่อน เดี๋ยวเราไปดู ตัวต่อไป อันนี้คือ mana สูงสุดอ่ะเรามาบวก ดูครับ พอใส่ปุ๊บ mana ดีดเลยนะครับ mana จาก 1,000 กลายเป็น 1,500 เพราะว่าบวกขึ้นมา 50%นะครับผม ตำแหน่ง position ของตัวแฟชั่นเนี่ยไม่ต้องสนใจนะครับ เพราะว่า เรายังไม่ได้เซตกระดูกที่ที่มันควรอยู่นะครับ เราเซตแค่เอาค่าเอาสคริปต์ไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ เมื่อกี้ที่จะอธิบาย คือจะบอกว่า พอเข้าไปอยู่ในเกมใช่ไหมพอค่าจริงๆอ่ะมันจะไม่ได้เป็นตามนี้นะครับ อันนี้คือเราแค่ sample ให้ดูเฉยๆ นะครับอ่ะอย่างนี้ เมื่อกี้เราใส่ไป 50%ใช่ไหมจาก 10 วิเหลือ 5 วิเลยนะครับ โอเค ก็ อันนี้คือ 2 สคริปต์ที่เราเอามา ให้ดูก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวหลาย ๆ อย่างจะถูกอัพไปพร้อมกันเป็น patch ใหญ่สำหรับวันที่ 17 จริง ๆ ระหว่างทางมันก็มีอัพมาเยอะแล้วแหละครับ แต่มันไม่เยอะดิ นิด ๆ หน่อย ๆ แต่ปึ้งทีเดียววันที่ 17 ก็เดี๋ยวจะมีหลายอย่างเลย อีกอันนึงที่หลาย ๆ คนอยากได้มากคือระบบตู้เซฟนะครับ ก็เดี๋ยวตู้เซฟเนี่ย เข้าวันที่ 17 นะครับผม อ่ะ แล้วก็จะบอกอีกนิดนึงนะครับ บอกเผื่อไปเลยว่า ตัว map ตรงนี้นะครับ อันนี้คือจะอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นที่ที่ market ที่คนจะมาขายของตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าตัว warp ที่จะพาไป ป่าที่ทุกคนเก็บอยู่นะปัจจุบันช่วงปิดเทอมอ่ะ ตัว warp อาจจะหายไปนะครับผม และเดี๋ยวจะเป็นดันเป็น feel ใหม่มาแทนมากกว่านะครับอ่ะ แล้วก็ทิ้งท้ายสุดท้ายนะครับ ของสวมใส่นะครับ จะสามารถที่จะมีสล็อตได้นะครับ เจาะสล็อตมีสล็อตเพื่อสำหรับการใส่การ์ด หรือแม้กระทั่งการใส่แร่ ซึ่งแร่เนี่ยคุณจะต้องไป เกี่ยวเนื่องกับวิชาเล่นแร่แปรธาตุนะครับ รวมทั้งหินสำหรับการอัปเกรดต่างๆ มันจะมีทั้งซื้อแล้วก็จากวิชาเล่นแร่แปรธาตุซึ่งมันจะมีหลาย logic มากๆนะครับอ่ะ โอเคก็ คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับนักกีฬาที่จะลงแข่ง ก็ต้องมีนิดนึงนะครับอ่ะโอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าขอบคุณที่ดูกันจนจบนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ